ลงมาชมท้องทุ่งนาจ้า ตอนเช้าๆ เออ สวยแล้วค่ะ ข้าวงามแล้วพี่น้อง น้ำเต็มเลยนะคะ สวยงามค่ะ บรรยากาศตอนเช้าๆ บรรยากาศตอนเช้าๆ มาให้พี่น้องรับชม ความสวยงามของทุ่งนาเนาะ แป๊บเดียวเนาะค่ะ แป๊บเดียว ผลผลิตกำลังจะออกอีกแล้ว พี่น้องของเพิ่นดอก ทุ่งนาสวยๆ มาฝากจ้า กับบรรยากาศตอนเช้าๆ เนาะค่ะเนาะ บรรยากาศตอนเช้าๆ ดูน้ำหมอกน้ำค้างไปเนาะค่ะ สวยงามนะคะ สวยงาม สวยงาม งามงาม ข้าวเพิ่นพี่น้อง เฮ็ดข้าวปีนี้ได้ผลผลิตดีคือเก่าล่ะนะเพิ่น ทำข้าวได้สวยงามค่ะ เอ้า มีหมามา ความสวยงามมาฝากกันเนาะค่ะเนาะ สวัสดีตอนเช้าเด้อจ้า สวัสดีตอนเช้าๆ กับบรรยากาศทุ่งนา สวยๆ มาให้พี่น้องรับชมกันเนาะค่ะเนาะ อุ้ย ลื่น พี่น้องรับชม ชมทุ่งนาไม่มีเบื่อนะคะนะ ชมทุ่งนาไม่มีเบื่อ น้ำเต็มพอลอเลยพี่น้องเอ้ย น้ำเต็มเลยค่ะ บรรยากาศเป็นตะร้อนเหมือนเดิมเนาะค่ะเนาะ อากาศแจ่มใสแต่เช้าเลย บรรยากาศแจ่มใสแต่เช้าเลย ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์เลยจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ เดี๋ยวจะหาคลิปวิวสวยๆ มาฝากอีกเด้อค่ะเด้อ